สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเจาะประเด็นนะครับผมนายสรเยอะผู้ดำเนินรายการครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านศาสตราจารย์พันตำรวจเอกแพทย์หญิงทันตแพทย์หญิงดรนิภาพรผาสุกนักวิชาการอิสระนะครับจะมาตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังให้ฟังกันนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออไม่ทราบว่าท่านอาจารย์จะให้ผมเรียกว่าอะไรดีครับ
เรียกว่าท่านศาสตราจารย์เฉยๆก็ได้ค่ะ
อ๋อครับอ่าท่านศาสตราจารย์ครับที่เราเรียกกันว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยมันได้แก่สัตว์พวกอะไรบ้างครับ
อ่าก็จะมีพวกสัตว์ที่อยู่ในทะเลนะคะ เช่นพวกฟองน้ำนะคะ
อ๋อแบบนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อนี่เอาไปล้างจานดีกว่านะคะ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะก็มีฟองน้ำปะการังไส้เดือนดินนะคะพยาธิไส้เดือนหอยแมลงกุ้งปูนะคะเออคุณสรยุทธ์นี่เคยทานอันไหนบ้างอะคะ
อืมจากที่พูดมาเนี่ยผมว่าผมก็เคยกินมาเกือบหมดแล้วล่ะครับโดยเฉพาะไส้เดือนดินเนี่ยของโปรดครอบครัวผมเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อจริงจริงเหรอคะอ่า
<laughs> ครับแล้วสัตว์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ได้ยังไงอะครับ
ค่ะนักวิทยาศาสตร์เราก็เชื่อนะคะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาจากเซลล์เริ่มแรกนะคะที่เรียกว่าโปรโตเซลล์นะคะซึ่งน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นเซลล์โปรคาริโอตนะคะต่อมาเมื่อบรรยากาศของโลกเนี่ยมีปริมาณแก๊สออกซิเจนที่เพิ่มขึ้นก็เกิดวิวัฒนาการเป็นเซลล์ยูคาริโอตขึ้นมานะคะโดยการเกิดออร์แกเนลต่างๆในยูคาริโอตนะคะเช่นไมโทคอนเดรียคลอโรพลาสต์นะคะคุณสรยุทธ์รู้จักไหมคะ
อืม ใช่เซลล์ที่เอาไว้สร้างพลังงานหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะอ่าส่วนคลอโรพลาสต์ก็เป็นเซลล์อะไรคะ
สังเคราะห์แสง
อ่าถูกต้องค่ะก็คือเราสามารถใช้ทฤษฎี endosymbiosis นะคะมาอธิบายได้ก็คือทั้งไมโทคอนเดรียและคลอโรพลาสต์เนี่ยต่างก็เป็นเซลล์โปรคาริโอตที่เข้าไปอาศัยอยู่ในเซลล์โปรคาริโอตที่ใหญ่กว่าและมีวิวัฒนาการต่อมาจนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายในปัจจุบันนี้ค่ะโดยยูคาริโอตกลุ่มแรกที่เกิดขึ้นมาก็คือพวกโปรติสนะคะอ่ะคุณสรยุทธ์รู้จักไหมคะ
อืมไม่แน่ใจอะครับว่ารู้จักหรือเปล่า
อ่ะอ่ะลองพูด
เช่นพวกอะมีบาอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อ่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อครับและที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยทั้งโปรติสยูคาริโอตเอ่อโพคาริโอตอะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะเราก็เชื่อว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะก็มีวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษพวกแฟลเจลเลตนะคะซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งยกตัวอย่างเช่นฟองน้ำของคุณสรยุทธ์นะคะ
อ๋ออันนี้เอาไว้ล้างจานไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะมันเป็นมุกของดิฉันค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะยกตัวอย่างเช่นฟองน้ำนะคะนี่นะคะฟองน้ำก็จะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังพวกแรกนะคะยังไม่มีอวัยวะต่างๆคุณสรยุทธ์คุณสรเยอะเห็นไหมคะ
เห็นครับ
คือมันจะมีแต่เซลล์ที่มาเรียงกันนะคะตรงช่องลำตัวของมันนะคะตรงนี้มันจะมีเซลล์โคเอโนไซต์นะคะ ซึ่งเป็นเซลล์ที่เราสามารถพบได้ในโพรทิสพวกโคเอโนแฟลเจเลตนะคะ ดังนั้นเราก็เลยมีสมมติฐานว่าฟองน้ำเนี่ยน่าจะมีวิวัฒนาการมาจากโพรทิสพวกโคเอโนแฟลเจเลตนั่นเองค่ะ
อ๋อครับ เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
แล้วหลังจากฟองน้ำเนี่ยสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชนิดอื่นๆเนี่ยมันมีวิวัฒนาการต่อไปยังไงบ้างเหรอครับ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องให้คุณสรเยอะดูแผนผังนี้นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ ก็คือบรรพบุรุษของสัตว์นะคะ ที่เริ่มจากอะไรคะ ที่ดิฉันอธิบาย
บรรพบุรุษของสัตว์ก็เป็นพวกเอ่อโปรตีนพวกแฟลเจลเลตไงครับ
อ่าถูกต้องค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นพวกที่ไม่มีเนื้อเยื่อแท้จริง แล้วก็มีเนื้อเยื่อแท้จริงนะคะ โดยพวกที่ไม่มีเนื้อเยื่อแท้จริงเนี่ยก็คือฟองน้ำนะคะ ที่ดิฉันพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็พวกมีเนื้อเยื่อที่แท้จริงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นพวกสมมาตรตามรัศมี แล้วก็สมมาตรด้านข้างนะคะ สมมาตรตามรัศมีเนี่ยก็คือพวกไนดาเรียก็คือพวก
ปะการังหรือเปล่าครับอ๋อ
อ่าถูกต้องค่ะ ค่ะ ส่วนสมมาตรด้านข้างนะคะ ก็ยังแบ่งออกอีกเป็นช่องปากแบบโพรโทสโตเมียนะคะ แล้วก็ช่องปากแบบดิวเทโรสโตเมีย โดยช่องปากแบบโพรโทสโตเมียนะคะ ก็แบ่งออกอีกเป็นตัวอ่อนแบบโทโคฟอร์ แล้วก็ตัวอ่อนมีการลอกคราบ ซึ่งตัวอ่อนแบบโทโคฟอร์เนี่ยก็แบ่งออกเป็นพวกอะไรคะ
อ่า
แพทตี้เฮลมินเทสพวกอะไรคะ เอาหนอนตัวแบนอ่า
หนอน ตัวแบนครับ
มอลลัสกา
ปลาหมึกหอยครับ
อ่าถูกต้องค่ะ พวกแอนเนลิดก็พวกอะไรคะ
ไส้เดือนดินครับที่ผมชอบกิน
อ่า เออ <laughs> ส่วนตัวอ่อนมีการลอกคราบนะคะ ก็จะเป็นพวกนีมาโทดานะคะ ก็จะเป็นพวกพยาธิไส้เดือนนี้นะคะ ส่วนอาร์โทโพดาก็จะเป็นพวกสัตว์ทะเล พวกกุ้ง พวกแมลงนะคะ ส่วนช่องปากแบบดิวเทโรสโตเมียเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวกเอ็กไคโนเดอร์มาตาก็คือพวกดาวทะเล เม่นทะเลนะคะ แล้วก็คอดาต้าที่เรารู้จักกันดี เช่นอะไรคะ
อ่ามนุษย์หรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็มีพวกปลานกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ เอาล่ะครับ หลังจากนี้นะคะเราจะไปดูกันว่ามีหลักฐานอะไรที่ใช้ในการศึกษาวิวัฒนาการของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันนะครับจากพิธีกรภาคสนามของเราครับครับคุณถีปนาครับ
ค่ะคุณสรเยอะค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ จากการที่ได้ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ เราพบว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยน่าจะมีวิวัฒนาการเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งพัน ถึง ห้าร้อยแปดสิบ ล้านปีที่ผ่านมา แต่เราจะพบซากหลักฐานเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะว่าสัตว์ที่เกิดขึ้นในยุคแรกๆนะคะ มีโครงร่างอ่อนนุ่มไม่มีโครงร่างแข็ง จึงไม่ปรากฏร่องรอยในซากดึกดำบรรพ์นะคะแต่จะพบซากดึกดำบรรพ์จำนวนมากในช่วงระยะเวลา ห้าร้อยสี่สิบ ล้านปี นั่นก็คือในช่วงระยะปลายมหายุคพรีแคมเบรียน และตอนต้นของของยุคแคมเบรียนนะคะ จากหลักฐานต่างๆที่เราพบเนี่ยสนับสนุนว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยน่าจะมีวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษพวกโปรตีสพวกแฟลเจเลตค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันค่ะนี่เป็นซากดึกดำบรรพ์ของแกสโตรพอดนะคะ เป็นหอยฝาเดียวอยู่ในไฟลัมมอลลัสกาค่ะ และนี่ก็คือซากดึกดำบรรพ์ของปะการังนะคะ ซึ่งอยู่ในไฟลัมไนดาเรียค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ
ขอบคุณครับคุณถีปนา ครับ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ ถึงวิวัฒนาการของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง รวมถึงหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาวิวัฒนาการของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับสำหรับวันนี้ก็จะต้องขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์พันตำรวจเอกแพทย์หญิงทันตแพทย์หญิงนิภาพรผาสุขที่ได้มาให้ความรู้แก่เราในวันนี้นะครับ พบกับรายการเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ